สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิไปหาเลาะคือเก่าพี่น้องค่ะ จักสิไปเลาะทางไหนล่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แดดออก แดดออกอยู่ ต่างกันหนาวคือเก่าพี่น้องค่ะ 6-7 องศาได้มื้อนี้ หนาว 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 มื้อนี้ทำความสะอาดหลังบ้าน ทำความสะอาดแต่เนี่ยล่ะ สวนหลังบ้านพี่น้องค่ะ เก็บต้นไม้ ต้นดอกไม้ ซุมมันตายก็เอามันถิ่มเนาะพี่น้องค่ะ ก็ทำความสะอาด แล้วก็จัดให้มันเรียบร้อยหลังบ้าน ตักๆ ขยะมาถิ่ม ขยะมาถิ่ม โอ้ย หนาว ใส่เสื้อกันหนาวสองตัวเนี่ยพี่น้องค่ะ นี่ตัวหนึ่ง พี่น้อง โรบินกับหมู่มาหา เพิ่นพากันย่างไป เพิ่นพากันย่างไปอัน shopping center พุ้นล่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปล้างรถว่าซั่น พาสิไปล้างรถว่าซั่น โอ้ย หนาวพี่น้องค่ะ โอ้ย ได้เวียกอยู่มื้อนี้พี่น้องค่ะ Sitta fram då. เพิ่นอยากไปนำอ้ายเพิ่น ก็ว่าไปนำ Sitta fram. โอ้ย Kan du skjuta med? Kan du skjuta med stora? ต้นไม้ใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วพี่น้องจ้า ต้นไม้ใบไม้ข้างทาง มารถมาล้างพี่น้องค่ะ มาล้างที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
Sen ska man ju tvätta bilen två gånger i månaden. Jag tvättar den två gånger om året, Anton. Det är inget bra för lacken. Det är så.
Så inte vi åker till baksidan.
Jag ska bara hämta en kupong bara. En liten tvättis.
แล้วก็ขับมาข้างหลังนะพี่น้องค่ะ ขับมาข้างหลัง นี่ก็สิเข้าไปนี่พี่น้องค่ะ ไปล้างรถ อ๋อ
Välkommen står det ju.
Välkommen. แล้วก็จะกดรหัสล้างรถ ประตูก็จะเปิดให้ ประตูเปิดแล้ว เข้าไปข้างในแล้วจ้า Vi ska tvätta bilen idag.
Idag hoppas vi på att det blir en bra tvättning, Anton.
Här kommer in.
Stopp. Så, อันตอนนั่งหน้านะคะ Anton, är du rädd? Nej.
<laughs> När han var liten trodde han att det var Star Wars, han Anton.
มาแล้ว เครื่องมาแล้ว มาแล้วอันตอน Maskinen.
Mm. Ta en liten tvättis. Vad gör han?
Jag ser inte. Jag ser inte.
Nu kommer de.
Woho!
Nu kör vi, Anton.
Star Wars!
อันตอนตื่นเต้น
Star Wars.
มาแล้วอันตอน Är du rädd?
Det är riktigt botten.
Ja.
Riktigt.
Mm.
Är du rädd, Anton?
Sluta filma! Men shit, jag hatar det där.
Blåsa เป่าเป่า
Jag tror Robin
เสร็จแล้ว ล้างรถเสร็จแล้ว
Jag tror Robin åker buss. Eller taxi.
Vad ska han göra? Buss eller taxi?
ล้างเสร็จแล้วสวยไหมจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะเนี่ย สวยบอ ล้างเสร็จแล้วสวยๆ